สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับห้ามพลาดนะครับ ฟุตซอลหญิงไทยนะครับจะลงทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ ฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบชิงชนะเลิศนะครับโดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับที่สนามกีฬาโอฮอตประเทศจีน ถ่ายทอดสดนะครับทาง YouTube เอ เอฟ ซี Asian Cup คู่นี้ครับน่าสนใจมากเพราะว่า ทีมชาติไทยของเรานะครับได้ตั๋วไปฟุตซอลโลกแล้วนะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์ นะครับเขาจะเอาสามทีมนะเมื่อเราได้เข้าชิงกับญี่ปุ่นในฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียแล้วเนี่ยมันทำให้เราเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองกับญี่ปุ่นเนี่ย นะครับได้ตั๋วไปเรียบร้อยแล้วส่วนอันดับสามนะครับจะเป็นการช่วงชิงกันระหว่างเจ้าภาพจีนกับอิหร่าน ซึ่งเขาจะชิงอันดับสามกันถ้าใครชนะได้ไปฟุตซอลโลก ประเภทหญิงแต่ถ้าใครแพ้นะครับก็คือไม่ได้ไปนะครับแต่เราเนี่ยรอดตัวแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจมาก ความจริงแล้วนะครับ ช่องผมเนี่ยเป็นช่องฟุตบอลเนี่ยต้องยอมรับแต่ฟุตซอลหญิงเนี่ยหรือฟุตซอลชายเนี่ยก็อยู่ในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในการดูแลของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำเช่นเดียวกัน และฟุตซอลหญิงทีมชุดใหญ่ชุดนี้นะครับของทีมไทยมี อันดับ ranking อันดับโลกนะครับเขาอยู่ที่อันดับห้าและยังขยับนะครับตามอันดับขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดสร้างผลงานได้ดีถือว่าตัวนี้เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเราคือเป็นชุดใหญ่นะครับเป็นชุดที่มีผลต่อคะแนนอันดับโลกซึ่งเราจะต้องร่วมให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่นี่เป็นการแข่งขันจริง ไม่ใช่ในรุ่นเยาวชนนะครับแต่นี่คือชุดใหญ่ของเราจริงๆที่เป็น ชุดที่ผมนะครับเข้าไปนั่งดูแล้วเนี่ย ผมบอกไปเลยครับว่าใครยังไม่เคยดูรีบไปดูเลยเพราะว่าฟุตซอลนะครับหญิงไทยเนี่ย คือผมดูแล้วนะนัดที่แข่งกับจีนนะครับแข่งกับ ญี่ปุ่นเมื่อที่ผ่านมาเนี่ย นะครับผมดูฝีเท้านะครับของนักฟุตซอลหญิงไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามีมาตรฐานดีนะ นะครับเราเล่นพูดได้ง่ายว่านักฟุตซอลหญิงจีนเนี่ย ยังยังเล่นฟุตซอลไม่ไม่เก่งเท่ากับเราอะนะเขายังออกเป็นฟุตบอลฟุตบอลหน่อยแต่แต่ของเราเนี่ย basic พื้นฐานแท็กติกเราเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับโลกจริงๆครับ น่าดูครับเล่นแล้วดูแล้วสบายใจดูแล้วมีลำหักลำโค่น ดูแล้วนี่คือทีมติดอันดับ top ของโลกจริงๆก็คือฟุตซอลไทย ไม่ว่าจะเป็นทีมชายหรือทีมหญิงผมคิดว่ามาตรฐานดีทั้งสิ้น ถือว่าน่าให้กำลังใจมากครับดังนั้นน่ะท่านไปดูเลยครับฟุตซอลหญิงสนุกครับ สนุกครับและเย็นนี้เนี่ยเป็นการชิงแชมป์ทวีปนะชิงแชมป์เอเชียถ้าเราชนะญี่ปุ่นได้เนี่ยเราได้แชมป์เอเชียทันที นะครับเป็นประวัติศาสตร์นะบวกกับการไปฟุตซอลโลกด้วย ถือว่าทำสำเร็จอย่างงดงามนะถ้าเราช่วยกันเชียร์เย็นนี้ นะครับถึงนะครับจะแพ้ญี่ปุ่นเราก็ยังได้ที่สองนะ นะครับแล้วเราก็ได้ไปฟุตซอลโลกเหมือนเดิมแต่อย่างไรก็ตามแต่นัดที่แล้วนะเราชนะญี่ปุ่นมาแล้วนะในรอบแรกอะ ผมคิดว่าโอกาสที่เราจะชนะญี่ปุ่นย่อมมีสูงกว่า ดังนั้นนะครับในสายตาผมเนี่ย ฟุตซอลหญิงไทยชุดนี้เนี่ยที่จะเจอกับญี่ปุ่นคืนนี้เนี่ยเราเป็นต่อนะ ร่วมให้กำลังใจนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียประเภทหญิงนะในเย็นนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติญี่ปุ่นครับ หันมองมาทางด้านเจลีกนิดนึงครับวันนี้เจลีกทู ซัปโปโรนะครับทีมต้นสังกัดของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยวันนี้นะครับ ลงสนามพบกับคาตาเลอร์โทยามะนะครับโดยในแมตช์นี้นะครับถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะเจ้าเช็คได้กลับมาเป็น ตัวผู้เล่นนะครับในสิบเอ็ดตัวจริงอีก แล้วก็ผลการแข่งขันออกมานะครับ ทาง คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดเจ้าเช็คเนี่ยสามารถทำได้สำเร็จนะครับในแมตช์นี้เฉือนเอาชนะนะครับโทยามะไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดย ในครึ่งแรกนะครับทาง ซัปโปโรเนี่ยออก สตาร์ทในการเล่นนะครับในครึ่งแรกด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าไดกิอิวามาสะในแมตช์นี้เนี่ยได้ส่งตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นปกติลงอ่ะ คือตัวควรจะลงได้ลงนะฮะ ทำให้ฟอร์มของซัปโปโรดีนะแล้วก็แต่ว่านะครับ เล่นดีนะแต่ว่าในก่อนจะหมดเวลานะครึ่งแรกเนี่ยนาทีที่สี่สิบสี่เนี่ย โทยามะเนี่ยดันมาออกนำก่อนครับ นะครับทำให้ซัปโปโรเนี่ยต้องมาเล่นครึ่งหลังในลักษณะตามอยู่หนึ่งประตูนะครับ แล้วก็ในนาทีที่หกสิบแปดนะครับมาตาโยโก้นะครับสามารถทำประตูตีเสมอให้กับซัปโปโรได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ในนาทีบาปนะครับในนาทีต่อเวลาเก้าสิบบวกสองเนี่ยเรียวตาอาโอกินะครับสามารถทำประตูชัยนะครับให้กับซัปโปโรได้ อ่าเป็นสองประตูต่อหนึ่งทำให้นะครับวันนี้เนี่ยซัปโปโรสามารถเก็บชัยชนะได้ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่แฟนบอลซัปโปโรเนี่ยค่อนข้างจะผ่อนคลายลงครับเพราะว่าตัวผู้เล่นนะครับอาโอกิตัวผู้เล่นอย่าง เจ้าเช็คเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเต็มที่ลงมา ในลักษณะที่เป็นตัวผู้เล่นที่เป็นตัวหลักนะตัวแกนได้ลงมาพอสมควรหลังจากที่ไดกิอิวามาสะนี่เน้นตัวผู้เล่น ดาวรุ่งนะครับเข้ามาติดทีมแล้วก็ใช้วิธีการเล่นแปลกๆทำให้สถานการณ์ของซัปโปโรย่ำแย่มาตลอดแต่ครั้งนี้อิวามาสะรู้สึกจะคลายความดื้อลงหน่อยนะ นะครับความมีอีโก้เนี่ยก็ลดลงหน่อยทำให้ผลงานออกมาเนี่ยถือว่าดีนะจะเสมอกันอยู่แล้วครับแต่อาโอกิก็สามารถทำได้ในทีที่เก้าสิบบวกสอง ก็ถือว่าขอแสดงความยินดีนะครับกับสำหรับแฟนซัปโปโรในไทยของเรา รวมทั้งนะครับ เจ้าเช็คนะครับสุภโชคสารชาติซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติไทยขวัญใจชาวไทยของเราเนี่ย ได้มีโอกาสลงเล่นแล้วก็ ทำให้ปลดล็อกนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ ค่อนข้างที่จะเครียดนะสำหรับซัปโปโรในระยะหลังมาเนี่ยแฟนบอลถึงขั้นจะขับไล่อิวามาสะเลยแต่ครั้งนี้เนี่ย ถ้า ผลงานเนี่ยออกมาลักษณะชนะแบบนี้นะ ก็ทำให้ผ่อนคลายลงและทำให้ อิวามาสะเนี่ยได้มีโอกาสต่อลมหายใจในการอยู่กับซัปโปโรไปเรื่อยๆไม่รู้เลี้ยงใครหรือเปล่านะไม่รู้เลี้ยงใครอิวามาสะไว้หรือเปล่า นะครับถึงเวลาคับขันเนี่ยจะโดนไล่ออกจากทีมเนี่ย แฟนบอลยอมรับไม่ได้นะมันหนักเกินไปเนี่ย อิวามาสะก็มาเล่นตาม ปกตินะเป็นผู้เป็นคนของเขาบ้างนะจัดตัวผู้เล่นนะ ทำให้รอดนะครับในการชนะมาได้สักหนึ่งแมตช์ก็พอได้ผ่อนคลายไปบ้างนะแต่ผมคิดว่าอีกสักหน่อยอิวามาสะก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ไม่ไปไหนหรอกครับคนคนเดิมอ่ะเชื่อผมเถอะรอดูแล้วกันนะครับไม่เชื่อผมนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้านะครับ นะครับอิวามาสะเนี่ยถ้าเขาลดอีโก้เขาลง เขาเขาคิดว่าเขาจะเป็นโค้ชนะครับระดับโปรระดับหนึ่งได้ยังไงเขาก็ต้องมีอีโก้ของเขาแล้วครับ นี่ครับเป็นหลายส่วนนะที่เราต้องดูให้ดีนะเกี่ยวข้องกับ นะครับความ พูดง่ายๆว่าโค้ชมีอำนาจในมือ นะครับ แต่คำว่าโค้ชเนี่ย มันจะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างในความมั่นใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มั่นใจ มันเหมือนชะตากรรมของทีมเนี่ยตัดสินด้วยคนคนเดียวจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้ผมคิดว่านะถึงจะจบโปรเซนอะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมก็เชื่อมั่นในศักยภาพของโค้ชทุกคนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะให้คนทุกคนเนี่ยมี ความคิดมีปรัชญามี ระดับนะครับในการที่จะทำทีมเท่ากันได้ทั้งหมดมันไม่ได้หรอกครับมันก็มีทั้งคนเก่งนะครับคนที่มองพลาดคนที่มองไม่เห็น นะครับบางครั้งเนี่ยโค้ชที่มีอีโก้มากเกินไปสุดลิ่มทิ่มประตูมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะเกิดผลเสียได้นะครับดังนั้นนะครับวิธีการ นะครับทำทีม ของซัปโปโรที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้น่าเสียดายมากนะปกติซัปโปโรน่าจะอยู่อันดับที่ดีกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่เป็นอิวามาสะนี่แหละ นะครับทำให้ทีมมาอยู่ในสถานะนะครับแทบจะตกชั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องพูดง่ายๆว่าเขาคือพยายามจะดิ้นรนขึ้นมาให้มันดีกว่านี้หน่อยนึงอะ ซึ่งแฟนซัปโปโรเนี่ยหลังจากที่ตกมาจาก เจ วัน เนี่ยก็ เขาก็ตรอมใจอยู่แล้วแหละแฟนซัปโปโร แล้วก็ยังมาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็น่าเห็นใจนะ แล้วก็โดยเฉพาะนักเตะเราอย่างเจ้าเช็คเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลำบากครับได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้าง ก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับ คอนซาโดเล่ซัปโปโรและเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินักเตะทีมชาติไทยของเรา ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคอมเมนต์ของคุณจรัสนะครับซึ่งน่าสนใจมากในสองคลิปที่แล้วนะ คุณจรัสมาคอมเมนต์บอกว่า คุณประคินลองคิดดูถ้าทีมงานสเกลเอานักเตะ นอก ทำนองซินวาแม็กเซสหรือเอราวันกาดิเย่ ที่ข้อเท็จจริงแล้วใครๆก็มองเห็นว่าเขาพัฒนายกระดับถึงสากลแล้ว มาติดระดับเยาวชนชุดเล็ก สมมุติเขาคิดว่าจะช่วยยกระดับทีมให้ดีขึ้นแต่ปรากฏว่า คิดแบบย้อนแย้งว่าเขาไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงสุดช่วยทีมแล้วให้เขาเล่นในทีมชุดเล็กได้อย่างไร แล้วก็เขาได้ประสบการณ์ใหม่อะไรจากการเล่นชุดเล็ก ให้เขา drop ฝีเท้าลงมาเข้ากับชุดเล็ก แล้วเขาจะมาช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยเราได้ การพัฒนาควรเน้นสร้างเด็กไทยในอะคาเดมี่ในลีกที่ยังด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนายกระดับ ให้เป็นนักเตะที่พัฒนาแล้วด้วยหลักสูตรที่เป็นสากล ซึ่งพวกเราคิดริเริ่มจะทำกันหรือยัง ทั้งฝ่ายเทคนิคฝ่ายประเมินโค้ชไม่ใช่ไปดึงเอานักเตะลูกครึ่งจากนอกเข้ามาถ่วงความเจริญด้วยวิธีการคิดแบบล้าสมัย ทั้งที่เขาอยู่สูงนะครับถึงระดับสากลไปแล้วก็ควรจะปล่อยเขาไป ทั้งหมดเป็นเหตุผลที่ทำไมลูกครึ่งจากอะคาเดมี่นอก ที่เขาเป็นมือโปรไปแล้วนั้นควรติดทีมชาติชุดใหญ่ได้เลย โดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านเรื่องอายุ ถูกต้องครับคุณจรัสครับ ผมรู้สึกดีอย่างมากนะครับ ที่ผมมีสมาชิกในช่องที่มีมุมมองที่ตรงถูกต้องครับ คุณจรัสพูดมาถูกต้องคือเราที่ผ่านมาเราผิดพลาดนะ เราไปดึงนักเตะอย่างระดับที่เขาเป็นออยู่ในอะคาเดมี่ชั้นนำของโลกนะครับในยุโรปที่เขามีฝีเท้า ถึงว่าจะเป็น wonderkid เรื่องอายุก็ตามแต่ซินวาแม็กเซตหรือเอราวันกาดิเย่หรือคนอื่นๆนะครับ เข้ามาเล่นในทีมเยาวชนของเราหรือเรามุ่งหวังว่าเขาจะมาช่วยเราพัฒนา แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ มันเป็นการลักษณะที่เราเอานักเตะใน speed หนึ่งอะมา drop ฝีเท้ามาเล่นใน speed หนึ่งและมันก็รวนไปทั้งทีม และแทนที่เราจะมองว่าระบบการเล่นของเราเนี่ยมันมันยังไม่ถึงเขา เรากลับมองว่านักเตะเหล่านั้นน่ะนะครับมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับทีมในการร่วมทีมกับเรา ซึ่งตรงนี้แหละมันผิดมากๆเลยนะครับ การพัฒนาที่แท้จริงนะครับ เราควรจะเอาต้นแบบนะมาจากสโมสรใหญ่ๆนะครับ ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมพูดถึงเรื่อง Japan Way นะตอนนี้ผมก็ยังยึด Japan Way อยู่นะ เป็นหัวใจเลยนะครับพีระมิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาวงกลมครอบครอบครัวฟุตบอลยังเหมือนเดิม แล้วก็ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ยยังยังหนักแน่นนะในใจผมอะซึ่งผมคิดว่าตัวนั้นเป็นพื้นฐานที่ผมพูดมาพันคลิปอะเกี่ยวกับเรื่อง Japan Way เนี่ยในอุดมคตินี้ผมพูดมาทั้งปีเลย ผมเชื่อนะมีเพื่อนหลายคนเข้าใจแล้ว มีเพื่อนหลายคนเข้าใจแล้วครับที่ติดตามฟังผมอะต่อไปนี้นะ เราจะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือมาพูดกันถึงเรื่องการสร้างทีมโปรในในหัวข้อที่หนึ่งของ Japan Way เนี่ย คุณจรัสพูดมาถูกต้องครับ นักเตะที่เขามีระดับที่สูงกว่าในยุโรปเนี่ยเราควรจะดูเขาเป็นต้นแบบ และพยายามปรับ speed บอลปรับวิธีการทำทีมของเราปรับเด็กของเราให้เล่นได้เหมือนเขา ไม่ใช่มองว่าเขาเป็นตัวปัญหาในการเข้ามาร่วมทีม และไม่สามารถเล่นเข้ากับทีมเราได้ ตรงนี้เราผิดอย่างร้ายแรงที่สุดเลย นะครับผมเน้นเลยนะผมผม ผมจะเน้นในรายการผมแต่เรื่องสำคัญสำคัญไปที่เป็นหัวใจของมันจริงๆนะ ซึ่งเราจะมองดูไปด้วยกันผมเชื่อว่า คุณจรัสกับผมเนี่ยมีมุมมองเดียวกันเลย และผมเชื่อว่าคุณจรัสตอนนี้เข้าใจระบบฟุตบอลอย่างค่อนข้างจะทะลุปรุโปร่งแล้วนะแต่อย่าเข้าใจผิดว่าเราเป็นโค้ชนะเราไม่ใช่โค้ช แต่เราศึกษานะวิถีของฟุตบอลเนี่ยมาด้วยกัน นะครับแล้วคุณจรัสก็มีความรู้ที่มาคอมเมนต์แบบนี้ถูกต้องครับ นักเตะที่เป็นเกรด A นะที่เขาอยู่ใน academy academy ในระดับโลกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลิมปิกลียงหรือลีกสเปนนะครับหรือในลีกของเยอรมัน หรือลีกอื่นๆเนี่ย เราควรจะเอาเข้ามารอติดทีมชาติชุดใหญ่ของไทยเลย เป็นทีมโปรไปเลยครับ เพราะว่านะครับเราจะมาให้เด็กเราเนี่ยปรับ นะครับ ท่านคิดดูสิครับว่าเด็กอย่างแมสเซสเนี่ยเขาอยู่กับ academy แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยซึ่งเป็นนะครับปีศาจแดงเนี่ยคือสโมสรระดับโลกเขามีความเก่าแก่ยาวนานเขามีฝีเท้าแบบนี้มานานแสนนานแล้ว แต่ของเราเองเนี่ยไทยลีกเราเพิ่งพัฒนามาไม่กี่ปีเนี่ยครับไม่ ไม่นานนะครับ มันมันยังอยู่คนละวิธีคิดคนละชั้นคนละแบบ การที่เราเราจะไล่ตามทันเขาได้เราต้องพัฒนาอย่างอย่างสูงนะและคำว่าอย่างสูงเนี่ยถ้าท่านวิ่งเร็วๆถ้าท่านวิ่งผิดทางท่านเข้าป่านะ เข้าป่าไม่พอนะ ท่านยังจะไปติดนะครับกอหนามกออะไรออกมาจากป่าไม่ได้เลยนะครับ ถ้าท่านคิดว่าจะวิ่งไล่ตามเขาท่านต้องไปให้ลู่นะครับในลู่ในถนนที่มันถูกต้อง นะครับ ต้องไปในลู่ที่มันถูกต้องต้องไปในวิสัยทัศน์ที่ถูกวิสัยทัศน์ที่ถูกผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับเราเราเป็นเพื่อนกันทุกคนที่รับฟังรายการผม ผมขอพูดด้วยใจจริงนะ วิถีที่ถูกต้องก็คือการสร้างทีมโปรครับ นักเตะที่เขาอยู่ในสโมสรที่เขาเหนือกว่าเราเราต้องยอมรับฝีเท้าเขา แทนที่เราจะไปว่าเขานะมาจากไหนก็ช่างเนี่ยอย่าไปว่าเขาว่าเขาเขาไม่เล่นไม่ได้กับทีมเรา เรามาพิจารณาตัวเราเองดีกว่านะ ว่าทำไมเนี่ย เขาถึงไม่สามารถจะเล่นกับเราได้ ญี่ปุ่นนะ ในระบบ Japan Way เนี่ย เขามีการนะครับ สเกลดูวิธีการเล่นของยุโรปทุกปีครับ ญี่ปุ่นไม่มีวิธีการเล่นของตัวเองนะ Japan Way เนี่ย เขาดูจากบาร์เซโลนาเขาดูจากบราซิลเขาดูจากพรีเมียร์ลีก แล้วเขานำมาแท็กติกต่างๆนำวิธีการเล่น speed บอลต่างๆในแต่ละปีแต่ละปีที่มันอัปเกรดเนี่ย มาปรับปรุงใช้ในระบบการ coaching ของเขา นี่คือความจริงครับ ในระบบเทคนิคฟุตบอลของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเขาทำแบบนี้ เพราะอะไรครับเพราะเขายอมรับระดับฟุตบอลสากลครับ มันทำให้เขารีบเอานะครับเขายอมรับแล้วเขารีบส่งนักเตะในบ้านเขาเนี่ยไปอยู่ที่พรีเมียร์ลีกนะครับไปอยู่ที่ลีกต่างๆเกาหลีก็มีอยู่ที่ลีกเอิงก็มีครับ นะครับอีคังอินนะครับอยู่ที่ลีกเอิง ซนเฮืองมินก็ไปอยู่ที่นะครับพรีเมียร์ลีก นักเตะญี่ปุ่นนะครับมากมายก่ายกองที่เป็นทีมชาติเขาอะอยู่ลีกยุโรปเกือบทั้งสิ้นครับ เพราะเขายอมรับระดับฟุตบอล แต่นะครับ ผมพูดเรื่อง Japan Way จนผมคิดว่ามีเพื่อนหลายคนเข้าใจแล้วนะครับผมจะทวนทีหลังนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังนะครับเรื่อง Japan Way อุดมคติเนี่ย พีระมิดฝั่งซ้ายฝั่งขวาครอบครัวฟุตบอลเนี่ย แล้วก็ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ของ Japan Way ที่จะทำแล้วเราจะยกระดับได้เนี่ยผมเชื่อมีมีเพื่อนๆเข้าใจแล้วเราจะยังไม่พูดเรื่องนี้กัน ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง passion นะครับ roadmap การเดินทางให้มันตรงที่สุด ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกภาพหน้าเอริกโทเฮียหน้าหล่อๆลอยขึ้นมาเลยครับ เอริกโทเฮียเนี่ย นะครับนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ย เขามีวิสัยทัศน์ถูกต้องครับ แต่ผมพูดตลอดมาทั้งปีที่แล้วคือผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการของเอริกโทเฮียเท่านั้นเอง และนะครับวิธีการนี้ก็คือการสร้างทีมโปรนะครับหรือ professional หรือทีมอาชีพเพราะว่าพีระมิดฝั่งขวาใน Japan Way เนี่ย ยอดสุดคือทีมชาตินะครับชุดใหญ่เนี่ย เขาทำทีมระดับโปรครับ จะเห็นได้ว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมีนักเตะที่แค่ค้าแข้งนะครับอยู่ในเจลีกเนี่ยไม่กี่ตัว ที่เหลือมีแต่นักเตะญี่ปุ่นที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนทั้งสิ้น ทีนี้เราต้องมาตัดคำว่าลูกครึ่งออกจากใจเราเลยเรียกใหม่ครับว่าเป็นนักเตะไทยอยู่ต่างแดน เอราวันกาดิเย่จูดเบลนะครับ นะครับโจนาธานเข็มดีนี่ก็ใช่ นิโคลัสมิเกลสันใช่หมดเลยครับนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนเมื่อก่อนนะ สำหรับในกรณีของโจนาธานเข็มดี และณวันนี้นะพิรวัตรฟินบาวก็ใช่ เราต้องยอมรับครับ เนี่ยเราไม่ยอมรับเลยเรายังจะมาดูเขาอีกนะ ลากลงมาเล่นเยาวชนเนี่ยคุณจรัส คอมเมนต์มาเนี่ยตรงประเด็น นักเตะที่เขาอยู่ในระดับที่สูงกว่าทีมชาติไทยเรา เอางี้ดีกว่าเรานั่งนึกก่อน ว่าระดับทีมชาติชุดใหญ่ของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ใน ranking อันดับที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ของโลกเนี่ย ระดับฟุตบอลเราอยู่ในระดับไหน คนที่เก่งที่สุดในทีมชาติไทยตอนนี้ คือใครนะครับถ้าผมถามนะ ตอบได้ไหมครับคนที่คิดว่ามีฝีเท้าที่มั่นคงที่สุดในทีมชาติไทยที่เชื่อขนมกินได้และเป็นโปรที่สุดตอนนี้ อ่าผมยกตัวอย่างนะหลายคนอาจจะบอกว่าเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาหลายคนอาจจะบอกว่าพี่เจชนาธิปสงกสิน นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าโกอุ้ม ใช่ทั้งนั้นครับนี่คือคลาสระดับเอเชียทั้งสิ้นนิโคลัสมิโกสันก็ใช่ นะครับสุประโชคสารชาติเนี่ยก็น่าจะใช่เบนเดวิดเนี่ยถ้าได้ลงเล่นเรื่อยๆจะใช่ครับ เจ้ากันธนวัฒน์นี่ใช่แน่แต่ไม่ค่อยได้ลงและไม่ติดด้วย ในใน squad ทีมครั้งนี้ นะครับถ้าเราเรามองดูรู้นะนะเอเลียสโซลอนี่ใช้ได้โจนาธานเข็มดีใช้ได้ หลายๆตัวที่เรามองนะ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเห็นตัวที่เก่งที่สุดในทีมชาติของเราแล้วนะ ในยุคนี้เนี่ยจะไม่เอาอดีตนะ เอาเอายุคนี้ครับ ว่าใครที่มีฝีเท้าที่เยี่ยมที่สุดในทีมชาติไทยตอนเนี้ยที่เท่าที่เราเคยมีเนี่ยในในยุคอิชิเนี่ย ถ้าผมไล่เรียงรายชื่อมาที่นี้ ท่านลองเอานักเตะกลุ่มนี้เนี่ย ลองลองจินตนาการดูว่าถ้าเอาพี่เจกับเจ้าแบงค์เนี่ย ไปเล่นนะครับในนะครับทีม อย่างในลีกเอิง หรือในพรีเมียร์ลีก หรือไปเล่นในดิวิชั่นสองอย่างคาสรูเหมือน น้องเขาพิรวัตรฟินบาวได้ไหมแน่นอนครับเขาเป็นเอาเอาพูดถึงเรื่องว่าเขาเป็นเยาวชนหรือไม่เยาวชนเอาไว้ก่อนนะ ผมผมถามตรงนี้ก่อน เขาเล่นได้ไหม ผมคิดว่าเจ้าแบงค์พี่เจอาจจะมีสิทธิ์ได้เล่นได้นั่งสำรอง นะถ้าเกิดเป็นตอนตอนที่ยังอายุไม่มาก นะครับพี่เจอายุยังไม่มากเจ้าแบงค์กำลังพีคเนี่ยอาจจะได้นั่งสำรอง หรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะที่ขึ้นไปรอติดทีมเหมือนเอราวันคาดิเย่เนี่ย คือยังไม่ติดเนี่ยไปรอรองั้นไปซ้อมกับทีมใหญ่อะ ใช่ไหมครับมันอยู่ประมาณนั้นจริงๆถ้าเรามองเห็นจุดนี้แล้วเนี่ย เรามีเหตุผลอะไรครับ ที่เรากระทำการณวันนี้โดยการนำนักเตะ อย่างเอราวันกาดิเย่ซินวาแม็กเซสนะครับหรือว่าพีรวัตรฟินบาวที่เรายังไม่มองเลยเนี่ย เอามาติดทีมเยาวชนหรือเราไม่เรียกเข้ามาหรือเราคิดว่าทีมเยาวชนของเรา ในระดับ ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ของเราเก่งกว่าเขาอะ เรามาตรฐานอะไรมาวัด ถ้าท่านไม่ยอมรับวิธีการคิดแบบนี้นะ อีกสิบปีอีกร้อยปีเราก็พัฒนาฟุตบอลภายในของเราไม่ได้เพราะวิสัยทัศน์เรามันไม่ตรง ตอนนี้ท่านกำลังเดินออกนอกถนนวิ่งเข้าไปในป่าหนามแล้วและหนามตอนนั้นมันก็จะทิ่มแทงท่านแล้วท่านออกจากป่าหนามแม้ท่านก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะว่าผมพยายามบอกทิศทางที่มันถูกให้ท่านแล้วและท่านท่านไม่ยอมรับไง ผมเชื่อว่าคุณจรัสเห็นเส้นทางนี้ด้วยถึงบอกว่านักเตะที่อยู่ในอะคาเดมี่หรือ ในสโมสรระดับสูงในยุโรปเนี่ยต้องเอามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเท่านั้นครับ ไม่ต้องมาเพาะมาบ่มไม่ต้องมาดูฝีฝีเท้ามาต้องมาดูฟอร์มอะไรเลยเพราะฟอร์มของเราในประเทศมันไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว ผมพูดถึงระดับโลกนะอาจจะได้มาตรฐานระดับอาเซียนอาจจะเก่งในระดับบ้านเรา แต่มันไม่ได้มาตรฐานระดับโลก เราจะต้องเชื่อถือ ทีมระดับโลกซึ่งปัจจุบันเนี่ย เป็นปัจจุบันนะที่เขายังใช้นักเตะเหล่านี้เล่นเยาวชนนะครับหรือเล่นทีมสำรองหรือเล่นทีมจริงเขาอยู่ สโมสรเขายังไม่ได้โดนยุบครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยถึงแม้ผลงานปีนี้จะไม่ดี แต่ผีแดงก็ยังคือผีแดงครับแมนยูอะ โอลิมปิกลียงอะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องนะครับเกี่ยวข้องกับการเงินแต่ลียงก็ยังคือลียงครับ คาสรูก็ยังคือคาสรูนะ นะครับลีกสเปนก็ยังคือลีกสเปน ไม่มีทางเลยเขาเปิดปัญหาใดๆตอนนี้เขายังไม่ได้โดนยุบสักสโมสรครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจให้ได้นะว่า เราต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ตราบใดที่เรายังไม่ยอมรับนะเรายังคิดว่าจะต้องเอาเด็กแมนยูจะต้องเอาเด็กลียงเนี่ยมาทดสอบมาดูมา หยุดสักทีครับ แม้กระทั่งโค้ชของเราอ่ะ เขาเอาไหมครับเอาท่านไปเป็นสตาฟโค้ชทีมงานเขาไหมในแมนยูอ่ะ เขาเอาไหมครับเฮดโค้ชไทยที่จบ pro license เนี่ย ไปเป็นโค้ชลียงเขาเอาไหมครับ เขายังไม่เอาเลยครับ เราหยุดเสียทีครับ ถ้าเราไม่น้อมลงเราจะได้วิชาได้ยังไง นะครับถ้าเราอยากได้วิชาถ้าเราอยากพัฒนาเนี่ย เราจะต้องค่อยๆคืบคลานไปเหมือนอิชิว่าเนี่ยเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำแต่ต้องไปให้มันถูกทาง และต้องยอมรับ สิ่งที่มันเป็นสากลของโลกใบนี้ คลิปนี้ผมพูดสั้นๆนะ จุดนี้ผมฝากไว้คิดนะตัวนี้เป็นหัวใจมันเลยนะ จากปีที่แล้วเราคุยกันเรื่อง นะครับระบบ Japan Way ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะ Japan Way จะทวนอีกรอบหนึ่งอยู่ แต่ตอนนี้ผมมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดเพราะอิชิสร้างทีมมาครึ่งปีแล้ว ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่นะครับทัวร์นาเมนต์ major ผมจำเป็นจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งจะต้องสร้างเป็นทีมโปรเท่านั้น และนักเตะนะครับที่เป็นคนไทยในต่างแดนมันถึงเวลาจะต้องสะสางกันสักทีว่า เรามองนะครับระดับฟุตบอลผิดมานานแล้วแล้วเราไม่เคยยอมรับ เมื่อเราไม่ยอมรับระดับฟุตบอลนะเหมือนท่านนะครับ เหมือนท่านเนี่ยเข้าไปในวัดหลวงพ่อเทศให้ท่านฟังเรื่องสวรรค์นรกนะ ท่านไม่เชื่อเรื่องสวรรค์มีจริงนรกมีจริงนะ นะครับยังไงยังไงหลวงพ่อเทศไปยังไงในวัดนะท่านกราบเท่าไหร่ท่านก็ไม่ท่านก็ยังไม่น้อมหรอกครับ สวรรค์จะมีจริงหรือไม่ก็ช่างนรกจะมีจริงหรือไม่ก็ช่าง ระดับฟุตบอลระดับโลกจะมีจริงหรือไม่ก็ช่างระดับฟุตบอลที่ต่ำกว่าเรามีจริงหรือไม่ก็ช่าง แต่ถ้าเรานะครับทำจิตให้เข้าใจว่ามันมีจริงอ่ะ และเราปฏิบัติในสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติให้อยู่ในระดับที่ถูกต้องอ่ะ จุดนั้นแหละครับเราจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้เนี่ย เรามั่วไปหมดเลยครับ ไม่รู้ระดับฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่ในระดับไหน เราไปยกระดับของเราเนี่ยทีมชาติไทยเราเนี่ย นะครับเก่งกว่าระดับทีมระดับโลกของเขาอ่ะ ในขณะที่เราไปแข่งเนี่ยเราแพ้นะครับณวันนี้นะครับเราแพ้แม้กระทั่งฟิลิปปินส์เราแพ้แม้กระทั่งเวียดนาม นะครับเหมือนเพื่อนเขาบอกว่าน่าอายเหมือนกันไปไปเสมอแม้กระทั่งเราที่ผมต่อต้านมันจะว่าอะไรจะว่าทีมชาติไทย มันเป็นอย่างนี้จริงๆตอนเนี้ย แล้วเราคิดยังไงครับที่จะทดสอบตัวของนักเตะลียงอะ เราคิดยังไงที่จะดึงนักเตะ wonderkid ของอังกฤษมาติดทีมเยาวชนของเราอะ ทำไมนะครับ ถ้าเราเล็งเป้าสู่ฟุตบอลโลกอีกห้าปีข้างหน้านักเตะเหล่านี้คือตัวหลักแกนหลักของทีมชาติไทยทั้งสิ้นครับ ทำไมเราไม่เริ่มโครงการตั้งแต่วันนี้ ถ้าเริ่มโครงการถ้านะครับวิสัยทัศน์หรือ vision ของเรายังมองไม่เห็นว่า ระดับบอลของโลกระดับฟุตบอลของโลกเป็นยังไงเนี่ย เราเริ่มโครงการยังไงก็ไม่สำเร็จก่อนอื่นเรื่องแรกที่ต้องทำก็คือยอมรับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้ให้ได้เสียก่อน เมื่อเรายอมรับระดับฟุตบอลของโลกใบนี้เราจะบริหารจัดการถูกต้องมากกว่านี้ครับ มันถึงไม่ต้องเสียเวลามันถึงไม่ต้องเจ็บปวดกันในชาติ อิชิทำตอนนี้ทำถูกต้องครับ แต่ทรัพยากรของเรายังไม่โปรพอ นี่คือหลักการเลย นักเตะที่โปรของเราเนี่ยบาดเจ็บกันหมดแล้วครับ เพราะมันแบกทีมมากเกินไป และเลิกเสียทีครับ เอราวันอายุยัง สิบเก้า ปีนะ นักเตะมาจากนอกอายุน้อยอยู่ อย่าเพิ่งไปให้น้องเข้ามาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของเราเลยนะครับ กลัวน้องเขาจะบาดเจ็บ กลัวน้องเขาจะแบกเกินไป โถครับ ผมฟังแล้วก็ท่านก็ยังอยู่ในมุมเดิมเลยไม่ยอมออกจากมุมเลยนะครับ เหมือนเพื่อนพูดนะพูดในพูดในปากฉีกถึงหูเขาไม่มีใครเข้าใจ แต่ผมเชื่อนะในในความไม่เข้าใจของหลายๆคนเนี่ย มันจะต้องมีคนเข้าใจผมแหละ และแน่นอนครับเราจะเป็นเพื่อนกันต่อไปนะในช่องภคินชาแนลเดี๋ยวพบกันคลิปกลางคืนครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่นไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวันก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football, we are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth, products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่นไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทยรักบอลไทยเราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติสร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวันก้าวสู่เส้นชัยด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.